ส สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel นะครับ
ไปดูป่า
Channel เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ
วัด
วันนี้นะครับเราจะไป
อันนี้เที่ยว
ทุ่งนาเที่ยวแบบโก้กันนะครับ
ทุ่งนา
ที่เราไปปล่อยปลากันนะครับ โอเคนะครับป่ะจอยขึ้นรถ ก็ว่าจะเดินไป จอยมันจอยมันจะเดินไป นี่ครับมากับสปอย อาการก็ล่อแร่นะ ลำไย นี่ครับ เราไปดู ทุ่งนาเที่ยวแบบโก้นะครับ ก็ ตอนนี้มี วัวเลี้ยงแล้วนะครับ เลี้ยงวัวครับ เลี้ยงวัวก็เลี้ยงปลา
ไอ้เขาจะถือปอยไหลเลยอะ
นะ
พอใส่เสื้อแดงดิ
<laughs> มัน อ่าขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวงัวจะไล่นะ
เฮ้ย สบาย
โอ้ ไอตัวนี้ซ้ำ มันจะไล่หรือเปล่าวะจอยวะ ฮะ ไอ้ดำนี่มันจะไล่หรือเปล่าวะจอยวะ
ล้อกันจ้ะ
<laughs> โอ้โห
ว้า
มัน
เดี๋ยวตึกนั่นไหล
<laughs>
นี่ตัวนี้ยักษ์ไหลอะนะกู
เฮ้ยรอใจรถ
ปุ่น
นี่ครับ มาถึงแล้วนะครับทุ่งนา
ทุ่งนามีป่ามีน้ำ
ทุ่งนาเที่ยวแบบโก้นะครับ ก็
มีบัวด้วยนะครับ ประมาณสัก ประมาณสักห้าตัวเนี่ยแหละครับ
<laughs>
มันเรียกห้าตัว
ในบัวลอยที่เขามาปล่อยมีไหนก็จอย
เกี้ยง
ไหน
เกี้ยง
นี่ไง โอ้โห
เกี้ยงแล้วบนลอยดำปุ่นเนี่ยเลี้ยงปูไว้เกี้ยงแล้ว
บัวลอยที่เอามาปล่อย ยังมีอยู่นะครับ
เอ้า น้ำยังลึกอยู่
สปอยออนแอน
ไม่
มาออกกำลังกายนะครับ
อืม นี่ไงนั่นก็ร้อยขาของไก่ แล้วก็เขาจะสปอยเขาจะอยากเล่นน้ำ
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม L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  ไปมา นี่ครับ ก็ เป็น โรงเก็บวัวและเก็บฟางนะครับแล้วก็ โน้นเป็น
มันจ่อย
ห้างต้งนะ
จีน่าก็ปลูกอันนั้นน่ะ อืม เขาจะยังคอยคอย
โอเคครับเราก็มาดู อ่า นี่ครับ โรงเลี้ยงวัวครับ กำลัง ทำ มุงหลังคาเมทัลชีตนะครับแล้วก็ วางเสา นั่นก็เป็นฟาง
มันก็นี่อย่างไร
ฮะ
นี่อย่าง
อันนี้รอ เวลา เอาวัวไปอันนี้แล้วก็
บัว
ให้มันเข้ามานี่ ให้มันมานอน ในโรงวัวนี่
ดูดิสปอยไปเดินไป ไปละไปละไปละ นี่ไงแมวของเรา
ไป ไหน
นั่นแหละจีน่าก็เจี๊ยะไม่ไว้ฮะ ก็จะเหลือแต่กระดูกแล้วนะ
เนี่ย
เออ นี่ นี่ นี่จำได้อยู่เลย นี่ไงใหม่นี่ไง
<laughs>
เหลือแต่สากกระดูก ถ้าหมาได้กินมาแล้วมันก็งับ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  เที่ยงเลยอะ นี่
อันนี้ก็เป็น ฟาร์มไก่ไข่นะครับ ฟาร์มไก่ไข่
ไก่อันนั้นจ้ะ
ฟาร์มไก่ไข่ เอ่ออันนี้ก็เป็น ฟาร์มวัวของ เอ่อ ชาวบ้านนะครับ แกก็เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวนะครับนี่ วัวก็อยู่แถวนู้นนะครับ
นี่แล้วนั่นก็อย่างเนี่ย อะไรอะ อะอย่าง อันอย่างเหรอ
หญ้าคา นี่เป็นหญ้าคา
เดี๋ยวกินได้ด้วยมา
ได้
อืม
หญ้าคา
กินได้ตายเลย นั่นไงไก่ต่อปูอันใหญ่ๆอันนั้นน่ะเอา เอาอันนั้นมาจนก็แจ้งแง่งแล้ว เอาไก่อันนั้นน่ะ เอาไก่เจ้มาจนก็แจ้งแง่งแล้ว บ้านพวกนี้คนเยอะ เอาอย่างนั้นกูเล่นสีแจ๊ แจ๊ แจ๊ แล้วไปพอหน่วยมะนาวให้ดีบ่ ขึ้นอย่าง
ขึ้นต้นมะขามนี่ไง
แม่นักก็มาใกล้ๆได้หน่อย
เด็กชายจ๋อยครับ
นี่
ครับ ก็
อย่าง
เขตทุ่งนาก็เนี่ยแหละครับ ที่ถนน ฟืบแล้วก็ไป ที่โรงวัวแล้วก็ แวบมานี่ครับ ไปที่ บ่อปลานะครับ
นั่น น่าโกง
บ่อปลา นี่แล้วก็ เนี่ยครับที่ถนนเนี่ยครับ นี่นะครับ วิถีชีวิต <laughs> วิถีชีวิต ชาวบ้านจริงๆนะครับเนี่ยฮะ แรงมากๆเลยครับตอนนี้ นะครับ เด็กชายจอยไปนู่น
แล้วก็สบายมากนี่
เด็กชายจอย โอ้โห
นักก็ใช้เก้าเลย อันนี้กินได้ไหมนักก็
ดำ ดำ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยดำไปแล้วเว้ย จอย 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 เอาจอยหาย จอย จอย เออ หายไปเลยนะว่าจอย นี่ไง มาละไอ้จอย
ไอ้นั่นนะวะ
เมื่อกี้ไป ไหนมา
หันไปตีบัวอีกสองอัน
ห้ามใกล้มัน ห้ามใกล้มัน นี่นะครับ ก็ทำได้แค่นี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขุดบ่อปลา เลี้ยงวัวนะครับ
โอ้ เห็นตัว แล้วก็มันก็เห็นตัวเจือดฮัดเลยอ่ะ เนี่ยตัวดำเนี่ย
มันขาดแล้ว ไอ้ตัวนั่นน่ะ เชือกมันขาด
ตัวอะไร
ไอ้ตัวดำอ่ะ เจือกมันขาดแล้ว
อย่างสปอยมันนักขนาดนี้ มันสปอยที่เรานักขนาด นั่นก็สปอยนั่นนักกี่กิโลนี่ มันห้อยไปอีกแบบนั่นก็ นั่นก็
ฮะ
เอีย เฮ้ยตัวนี้ก็รู้
ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ ก็วันนี้ก็
มันวางอ่ะ
เป็นวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ ใครถูกหวยบ้างนะครับ วันหวยออกพอดีเลยนะครับ ก็มาเที่ยวทุ่งนา
ก็ก็ไปหาเด็ดผักได้
ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ